สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ว่าไง ประธานสภาอุตสาหกรรม ยุให้ยุบสภาล้างไพ่ใหม่ เชื่อไม่เลวร้ายกว่านี้แล้ว นายสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์ถึงเสถียรภาพของรัฐบาลว่า ขณะนี้มองว่าสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยไม่มีเอกภาพอยู่แล้ว ทำให้มีความลำบากในการบริหารนโยบายเศรษฐกิจยามนี้มากขึ้น หากมีการยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ อาจส่งผลดี กว่าบรรยากาศการเมืองเวลานี้ที่ไม่มีความชัดเจน การประชุมสภาล่มบ่อย คณะรัฐมนตรีก็มีปัญหากันเอง แต่ปัญหาตอนนี้ต้องโฟกัสในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก ความจริงการยุบสภาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ไม่น่าส่งผลด้านจิตวิทยาต่อภาคเอกชนและคงไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว แต่อาจถือเป็นการล้างไพ่ใหม่ และมีรัฐบาลใหม่ที่มีเอกภาพเข้ามาบริหารประเทศ น่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและประชาชน เพราะทำให้เกิดการใช้จ่าย เกิดการจ้างผลิต การจ้างงาน คนมีรายได้มีเงินสะพัด ภาคเอกชนชอบ ธุรกิจและเศรษฐกิจคึกคัก นายสุพัฒน์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยเสนอ 3 ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ กำหนดต่อไปนี้ นายกต้องเป็นสส นายชูศักดิ์ ศิรินิล ประธานคณะทำงานด้านการเมือง รัฐธรรมนูญความเป็นประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทย กล่าวว่า ทางพรรคได้จัดทำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 3 ร่าง โดยร่างแรกนั้นเป็นการเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของนายกรัฐมนตรี กำหนดให้นายกต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ด้วย และความเป็นรัฐมนตรีของนายกก็จะสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสภาผู้แทนราษฎรด้วย โดยเป็นการกำหนดเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้าหลายฉบับด้วย ส่วนร่างที่2นั้นเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่3 สิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย โดยจะเพิ่มความเป็นวรรค2ของมาตรา 25 กำหนดให้สิทธิเสรีภาพให้รวมถึงสิทธิหรือเสรีภาพ ตามพันธกรณีและ กติการะหว่างประเทศ ที่ไทยเป็นภาคีอยู่ด้วยทั้งนี้จะได้เพิ่มสิทธิ ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา โดยการห้ามปล่อยตัวชั่วคราวนั้น จะต้องเป็นกรณีผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนีทั้งนี้ ในร่างนี้จะป้องกันไม่ให้มีการยกข้ออ้างเรื่องความมั่นคง มาเป็นข้อจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมและจะกำหนดให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองทำได้ง่ายขึ้น การเป็นสมาชิกพรรค ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย การบริหารพรรคการเมืองมีความเป็นอิสระมากขึ้น ไม่เป็นภาระแก่พรรคมากเกินไป โดยจะเพิ่มการคุ้มครองสิทธิในการบริหารสาธารณสุขของประชาชนและสิทธิผู้ยากไร้ ที่จะได้รับบริการสาธารณสุขด้วย ด้านร่างที่ 3 นั้น ก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง จะต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบ ต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนและต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นรอบด้านก่อนดำเนินโครงการด้วย ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้ง3ฉบับนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้เกิดผล รูปธรรมมากขึ้น หวังว่าการเสนอร่างทั้งหมดนี้จะได้รับความร่วมมือจากพรรคการเมืองอื่นๆรวมถึงวุฒิสภาด้วย ความคืบหน้าล่าสุด ถวิลเปิดใจซบก้าวไกลแนวคิดกระจายอำนาจตรงกันเผยขออยู่เบื้องหลังไม่รับตำแหน่งใดๆ นายถวิล ไพรสณฑ์อดีตประธานคณะกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์และอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดใจภายหลังไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลว่าตัดสินใจไปพรรคก้าวไกลนานแล้วไม่ใช่ด่วนตัดสินใจเนื่องจากนับตั้งแต่ ปี 62 เลือกตั้งปี 62 นั้นสสพรรคประชาธิปัตย์ไม่เน้นหนักที่จะทำเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นซึ่งเป็นงานที่ตนถนัดเพราะที่ผ่านมาได้รับมอบหมายในเรื่องนี้ แต่หลังจากเลือกตั้งสส ไม่ได้ผลักดันและสสของพรรคส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัด ไม่ค่อยเข้าไปที่ทำการพรรค จึงไม่ค่อยมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือพูดคุยกันแต่ไม่ได้ถือสาเพราะตนนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว นายถวิลกล่าวต่ออีกว่า ขณะที่สสพรรคก้าวไกลบางคนเช่น นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียนได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับตนบ่อยครั้ง ซึ่งในอดีตนั้นตนก็เป็นสสเขตนี้มา5 สมัย จึงได้รู้จักกันและได้พูดคุยถึงนโยบายการกระจายอำนาจ จึงคิดว่าควรจะมาช่วย พรรคก้าวไกลรณรงค์ในเรื่องนี้ โดยไม่ขอรับตำแหน่งใดๆไม่ขอลงเลือกตั้งสสแต่จะทำหน้าที่อยู่เบื้องหลัง ในการผลักดันร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจท้องถิ่นและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจในเรื่องดังกล่าวอย่างแท้จริง ยืนยันว่าการออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกับใครในพรรค โดยเฉพาะนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก่อนที่ผมจะตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ก็รอให้โอกาสที่จะพบเพื่อจะแจ้งให้ทราบแต่ก็ไม่มีโอกาสได้พบอย่างไรก็ตามผมได้ทำงานที่พรรคประชาธิปัตย์ มอบหมายให้หมดแล้วและแม้จะออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วแต่ก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีถ้ามีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมเยียนและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นายถวิลกล่าว นายถวิลยังกล่าวด้วยว่ายืนยันว่าตนนั้นมีอุดมการณ์ตรงกันกับพรรคก้าวไกลเพียงเรื่องเดียว คือเรื่องการกระจายอำนาจท้องถิ่นและไม่กังวลที่ตนจะถูกมองว่าเป็นการหนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองของบางกลุ่ม ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองสัญญาร่วมลงทุนรถไฟฟ้าสีเขียวเผือกร้อนในมือประยุทธ์จันทร์โอชา เหมือนกับการลากิจ เว้นจากการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ของ 7 รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยจะเป็นการแข็งขืนและประท้วงต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แต่เนื่องจาก 1 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเสนอของพรรคพลังประชารัฐขณะเดียวกัน 2 ซึ่ง สำคัญและแหลมคมเป็นอย่างยิ่ง เป้าหมายในการแสดงออก ของ 7 รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยคือสัญญาร่วมทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เสนอโดยกระทรวงมหาดไทย เมื่อทำความเข้าใจต่อการดำรงอยู่ของสัญญาร่วมทุนนี้ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นความสลับซับซ้อนเพราะ เป็นการรู้เห็นร่วมกันระหว่างกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและบริษัทเอกชน การประท้วงอย่างเงียบๆจาก 7 รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย จึงเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องทั้งระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับรัฐบาล และเป็นเรื่องระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ยิ่งกว่านั้นยังสะท้อนให้เห็นการปะทะ ขัดแย้งภายในโครงสร้าง ใหญ่ของทางรัฐบาลนั่นก็คือโครงสร้างแห่งรัฐราชการรวมศูนย์ จะทำความเข้าใจต่อปัญหา อันกำลังเป็นความขัดแย้งที่แหลมคมและทวีความร้อนแรง อย่างเป็นลำดับต้องทำความเข้าใจต่อผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายเข้าสัมพันธ์ พรรคภูมิใจไทยแสดงออกในฐานะที่คุมกระทรวงคมนาคมได้รับผลกระทบโดยตรงจากสัญญาร่วมของโครงการขณะเดียวกันกระทรวงมหาดไทยดำเนินการทุกอย่างในฐานะที่กำกับดูแลกรุงเทพมหานครและเป็นไปตามข้อตกลงกับบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดวงเล็บมหาชน นี่คือข้อตกลงร่วมที่อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลไม่น่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กระทั่งกลายเป็นการประท้วง เหตุใดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงไม่จัดการให้เรียบร้อย ยิ่งหากพบความจริงว่าความขัดแย้งนี้มิได้เพิ่งเกิดขึ้นหากแต่ สะสมมาอย่างยาวนานตั้งแต่แรก จัดตั้งรัฐบาลเมื่อเดือนกรกฎาคม 2562 กระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ก็ยังไม่ราบรื่น หากยิ่งปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อ เรื้อรัง หรือตัดสินใจโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนก็ยิ่งจะกลายเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาลนี่ย่อมเป็นเผือกร้อนในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา